สวัสดีนะคะ สวัสดี เอฟ ซี ที่ชอบรุ้นเกี่ยวกับหวยนะคะ มาแล้วนะคะ มาแล้วสามตัวตรงๆนะคะ อาจจะมากชุดหน่อยทั้งหมด สิบหก ชุดนะคะ ตัดออกแล้วเหลือแค่ สี่ ชุดนะคะ แต่จริงๆแล้วเนี่ยมันจะมีอ่าสามตัวตรงๆเนี่ยซ้ำๆกันก็มีนะคะ แสดงว่ามันจะออกหรือเปล่านะคะ เอฟ ซี เราทำได้ทั้งหมด สิบหก ชุดนะคะ แต่ว่าตัดนะคะ ตัดออกมาได้ก็ สี่ ชุดนะคะ สี่ ชุดด้วยกันนะคะ ของวันที่สอง เดือนพฤษภาหกสิบเจ็ดนี้ สามตัวตรงๆนะคะ เอฟ ซี ลองลองดูนะคะ ลองลองเล่นดูนะคะว่ามันจะได้ไหมนะคะ แต่ว่ามันแต่มันเป็นสูตรระยะสั้นเท่านั้นนะคะ สามสี่ งวดนะคะ งวดนี้ก็เริ่มอีกงวดหนึ่งนะคะ ห้าเก้าแปด ก็เดี๋ยวเราจะเอามาให้ดูว่าเลขออกจริงๆนะคะ สามตัวตรงๆเลยนะคะ นะคะ ก็ใช้วิจารณญาณนะคะ เอฟ ซี นะคะ สูตรทุกสูตรสามารถหลุดได้นะคะ เอฟ ซี นะคะ อันนี้เข้ามาสามงวดแล้วนะคะ งวดนี้เป็นงวดที่สี่ เดี๋ยวก็ลองดูอีกทีนึงนะคะว่างวดนี้จะเข้าอีกหรือเปล่า แต่ว่าทั้งหมด สิบหก ชุดนะคะ จะมีสามตัวซ้ำกันด้วยนะคะ ซ้ำกันด้วย แต่ว่าชุดที่เราตัดออกได้แค่สี่ตัวนะคะ สี่ชุดนะคะ สี่ชุดที่ตัดได้ ตัดออกไปเลยนะคะ แต่ว่าถ้า เอฟ ซี คนไหนสนใจนะคะ ที่อยากจะลองลองดูสักกี่ชุดดูไม่ต้องกลับก็ได้นะคะ ตรงๆก็ได้นะคะ เล่นตัวละสิบบาทนะคะ สิบ ยี่สิบ หรือว่าไปซื้อรางวัลก็ได้นะคะ สามตัวท้ายนะคะ ท้ายรางวัลนะคะ ลองลองดูนะคะ เดี๋ยวเราจะให้ดูนะคะ เราจะให้ดูวันที่สิบสี่นะคะ เอฟ ซี เดี๋ยวสักครู่นะคะ สวัสดีนะคะ เราให้ดูงวดของวันที่สิบหกนะคะ ที่ผ่านมาออก ห้าเก้าแปด ใช่ไหมคะ สิบหก ห้าเก้าแปด เนี่ยเราทำได้ สอง สี่ หก แปด สิบ สิบสอง สิบสี่ ชุดนะคะ เราทำได้ สิบสี่ ชุดนะคะ แต่ว่าวันที่ห้า วันที่สองทับห้าเนี่ย เราทำได้ทั้งหมด สิบหก ชุดนะคะ ก็อยู่ที่นะคะ อยู่ที่ตัวเลขนะคะ เอฟ ซี ก็ลองลองพิจารณาดูนะคะ เป็นเพียงแค่เราคำนวณนะคะ ถ้าชอบก็ ถ้าชอบก็เล่น ถ้าไม่ชอบก็นะคะ ก็ไม่ต้องเล่นนะคะ เอฟ ซี แต่ว่ามันออกมาสามงวดแล้วนะคะ งวดนี้เป็นงวดที่สี่ ก็ลองลองดูนะคะว่าเลขที่ทำมันจะออกหรือว่าจะหลุดนะคะ แต่สามงวดเนี่ย นี่เราโชว์แค่งวดเดียววันที่สิบหกนะคะว่าวันที่สิบหกเดือนเมษาที่ผ่านมานะคะ ออก ห้าเก้าแปด มันจะมีทั้งหมดสองนะคะ มันจะมีเลขซ้ำเนี่ย ซ้ำกันทั้งสองชุดนะคะ เห็นไหม มันก็มาจริงๆนะคะ เอฟ ซี ก็ลองลองดูนะคะว่าชอบชุดไหนนะคะเราตัดไปแล้วสี่ชุดของวันที่สิบหกลองลองนะคะย้อนกลับไปดูอีกทีหนึ่งนะคะของวันที่สองเดือนห้านะคะเราตัดแล้วแต่ว่าอันนี้มันเป็นตัวอย่างที่เรานำเสนอให้ เอฟ ซี ดูนะคะว่าเอ้ยเข้าไหมอะไรอย่างเงี้ยตัวอย่างนะคะตัวอย่างของวันที่สิบหกที่ผ่านมานะคะก็ขอให้ เอฟ ซี นะคะนะเป็นแค่แนวทางนะคะ เอฟ ซี ค่ะนะคะก็ขอให้รวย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 นะคะสวัสดีค่ะ